สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ป้าเซมก็ จะมาเล่าเหตุการณ์นะคะ เกือบจะไม่รอดนะคะเพื่อนๆ หลังจาก ขากลับไปส่งลูกชายนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวป้าเซมจะเล่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เราอาจจะผิดด้วยไง ป้าเซมอาจจะเป็นคนผิดอ่ะ เพราะว่า ถ้าคือเหตุการณ์การขับรถเพื่อนๆ อันนี้ก็เล่าเป็นอุทาหรณ์นะทุกคนนะ เพราะว่า เวลา เราขับรถ ตาสังเกตตาป้าเซมง่วง เพราะเมื่อคืนตื่นกันตี 3มาลุงไอทั้งคืนเลยอะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเพื่อนๆนะ ป้าเซมเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะ เกือบจะเป็นอุบัติเหตุ เขาเรียกอะไรอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอะก็คืออาจจะชนรถคันหน้า แล้วก็คันหลังอาจจะชนตูดเราอะไรเงี้ย อันนี้ป้าเซมก็จะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจการขับรถ ขับลาบนท้องถนนนะเพื่อนๆนะ คือเรื่องของเรื่องอะ ก็คือมันใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะ ทีเนี้ย ใจเราอะนึกถึงแต่ลุงไง เพราะว่าลุงมารอกินข้าวใช่ไหม มัน2 ทุ่มแล้วอะมันจะใกล้2 ทุ่มเพื่อนๆ คือความคิดลุงก็คือลุงจะไม่อยากกินข้าวสาย เลทเต็มที่ก็ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย ป้าเซมไปส่งลูกอะ กว่าจะมา อ๋อมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเพื่อนๆขออภัยนะ กว่าจะมาถึงบ้าน กว่าจะมาถึงประจวบอะเพื่อนๆ คือถ้า นนทบุรีประจวบก็ประมาณ ขับเร็วสุดคือ4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ4 ชั่วโมงนี่อาจจะโดนเรดาร์ ตรวจจับความเร็วด้วยนะ อันนี้มันเหมือนป้าเซมก็ เป็นคนนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือ ติดการขับไวตามลุงนะเพื่อนๆไม่ดีนะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ แล้วมันก็จะเคยเท้าอ่ะพอเราขับช้าเราก็จะเราเหมือนเราไม่ใช่แนวสไตล์เราอ่ะ แล้วทีเนี้ยมันใกล้จะถึงบ้านแล้วแหละแค่อีกประมาณ10 โลประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆนะ แล้วทีเนี้ยมันก็ <laughs> อันนี้เล่าเป็นอุทาหรณ์นะเพื่อนๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วทีเนี้ย มันจะมีถนนแบบว่า ข้างขวาก็คือเขาทำให้เป็นว่าเหมือนยูเทิร์นได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มีอะไรกีดขวางนะมันจะเป็นลักษณะ ขวางนะมันจะเป็นลักษณะ ตีเส้นสีเหลืองสีเส้นเหลืองทึบ ก็คือจริงๆอ่ะเราจะขี่ขับเข้าไปไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเลนอยู่แล้วสองเลนใช่ไหม ฝั่งที่เราขับอะนะ แล้วมันจะมีกระบะที่มันนำหน้าป้าเซมมาด้วยอะ กระบะคอกซิ่งอะไรเงี้ยที่ว่าขนส่งพวกผักผลไม้อะไรเงี้ย มันจะมีสองคัน <laughs> มันก็นำหน้าป้าเซมมานะ ป้าเซมก็ตามมันนั่นแหละ แล้วพอมาถึง ไอ้ control line ตรงเนี้ย กระบะคันแรกมันก็ออกไปก่อนป้าเซมไง ป้าเซมก็ ขับตามมันไปและไอ้คันหลังมันก็ตามป้าเซมมาแต่ว่าของเขาตรงถูกเลนใช่ไหมถูกเลนของเราอะแหกกฎสองคันเนี่ย ป้าเซมก็บิด ขับตามเขาไปเลยค่ะทีนี้พอไป หมดที่เส้นบังคับอะจริงๆเส้นเหลืองที่ขีดทึบเนี่ยคือบังคับ เขาไม่ให้เราไปเส้นนี้อยู่แล้วไงแต่ เรานิสัยไม่ดีอะเพื่อนๆกับอีกคันข้างหน้าเนี่ย ดันตามกันไปอะ แล้ว มันก็จะเป็นบีบเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีแค่สองเลนคู่ใช่ไหม บีบเข้ามาอย่างเงี้ย ป้าเซมก็ตามเข้าไปนั่นแหละแล้วรถมันเร็วด้วยใช่ไหมไอ้คันหลังมันก็เร็วอะไอ้ที่มันเป็นกระบะคอกซิ่งอะมันก็ตามจี้ตูดป้าเหมือนกันแต่ของเขาถูกเลนไง ทีนี้พอมันบีบเป็นคอขวดเข้ามาป้าเซมก็เบรกไม่ได้เนาะ เพราะข้างหน้ามันถ้าเราเบรกอะเราอาจจะล่วงลงไปข้างทางป้าเซมก็ บึงไปเลยอะ <laughs> แบบไม่สนโลกอะว่ารถข้างหลังจะจิ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไอ้ข้างหลังมันก็เลยเบรกไง เบรกทีนี้มันบีบแตรใส่ป้าเซมใหญ่เลยอะ เบรกแบบเอียดเลยอะแต่รถมัน ไม่สั่นนะ แค่เบรกได้แล้วก็ไม่ได้ชนตูดเราแต่ทีเนี้ยมันโมโห มันบีบแตรใส่ป้าเซมใหญ่เลยมันไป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 แล้วมันก็ขับ ป้าเซมบอกเฮ้ยตายแล้ว มันจะเอาเรื่องเราเปล่าวะ ป้าเซมก็ทำเฉยอะป้า จิตใต้สำนึกรีบสติมาเลยล็อกประตูแต่เราล็อกแล้วแหละเรากดใหม่ มันก็ขับตามจี้ตูดจี้ตูดเสร็จไม่พอมันขับประกบเลยอะแล้วมันก็บีบแตรปิ้นปิ้นปิ้นมันจะให้ป้าเซมเปิดกระจก <laughs> ป้าเซมไม่เปิดอะ มันคงเพราะว่ารถป้าเซมมันเป็น รถแต่งซิ่งใช่ไหมแล้วใส่คาร์บอนข้างหน้ามันอาจจะมองว่าเป็นผู้ชายขับอะไรเงี้ย มันก็ คงอยากจะแบบว่า เอาสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แบบที่ข่าวเขาออกกันนะ ทีนี้ป้าเซมก็ เฮ้ยมันตามมาวะ มันบีบแตรใหญ่เลยอะแล้วนี้ป้าเซมก็ ซิ่งหนีมันจังหวะนั้นอะเพื่อนๆอันนี้เล่าข้ามไปจังหวะที่มันจะ จิ้มตูดป้าเซมอะแล้ว ป้าเซมก็ ขับหนีมันอะขับ <laughs> มันขับตามป้า ป้าเซมก็เลยเฮ้ยมันจะ กูจะโดนไหมเนี่ยพูดหยาบหน่อยนะเพื่อนๆนะ ทีนี้พอมันขับมาคู่ขนานป้านะ มันก็บีบแตรเลยมันก็หมุนมันก็หันหน้ามาชิโบชิเวะป้าเซมก็ไม่รู้มันมองมันเห็นป้าเซมเปล่าเพราะว่ามัน เราติดฟิล์มมืดใช่ไหมแต่ป้าเซมมาเห็นมันอยู่ และนี้ ป้าเซมก็เลย ก็เลยชะลอ แต่ก็คือขับรถลงความเร็วลดลง มันก็เลยชะลอตามป้าเซมก็ ขับไปเรื่อยๆ ทีนี้มันก็เลย ขับขึ้นหน้าป้าเซมไปแล้วมันก็คงมองเข้ามาว่ามันคงจะมองเห็นนะเพราะว่าไฟมันก็ต้องส่องใช่ป่ะมันคงจะมองเห็นว่าเป็นผู้หญิงแหละ <laughs> ทีนี้มันก็เลย ป้าเซมก็คิดอยู่เฮ้ยถ้ามันไปอยู่ข้างหน้าเรามันจะแกล้งเบรกให้เราจิ้มตูดมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็คิดไปเนาะเพราะเราเคยเห็นในข่าวอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว แต่ป้าเซมก็พูดอยู่ข้างในรถคนเดียวแล้ว เราขอโทษเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ฉันขอโทษนะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เปิดกระจกนะเพื่อนๆเพราะป้าเซมกลัวมาก อันเรื่องนี้มันเป็นความลับเนี่ยป้าเซมไม่มาเล่าลุงด้วยเนี่ยเดี๋ยวลุงบ่น <laughs> แล้วทีเนี้ย มันก็ใกล้จะถึงแยกที่ป้าเซมอยู่แล้วแหละ มันก็ขับนำหน้าป้าเซมอยู่นะ ป้าเซมก็กลัวมันเบรกแกล้งอะเนอะให้เราแบบไปจิ้มจิ้มมันอะป้าเซมก็เลยเปิดไฟเลี้ยวขวาเพราะว่าบ้านป้าเซมต้องเลี้ยวขวาไง ทีนี้มันก็ไปติดไฟแดงมันจะขับตรงไปอะ แล้วแต่ป้าเซมไปอยู่ก้นมันนะอยู่ตูดมันเพราะว่าเข้าขวาไม่ได้ ทางมันแคบ ป้าเซมก็นึกเฮ้ยเราไปจอตูดมันแล้วเนี่ยมันจะลงจากรถมันจะมา เอาไม้เอาอะไรมาตีรถเราเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนหลอนนะเพื่อนๆคือเรารู้ว่าเราผิดไงอะไรเงี้ย เลยนึกในใจ คือนึกถึงลุงมากเกินไปไงว่าเขารอนานมากอะไรเงี้ยแล้วตอนกลางวันเขาก็กินไปหน่อยเดียวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ป้าเซมคิดว่าเขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของกินบ้างอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เขาคงรู้ตัวเองอะเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็เลยไม่ได้ไปป้าเซมก็เลยบอกเขาว่าป้าเซมซื้อไก่ KFC มาฝากอะไรอย่างงี้ไง แกก็เลยล้อนั่นแหละป้าเซมก็เลยแบบตะบี้ตะบันเมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีอะไรเงี้ย ดีนะมันผ่านไปด้วยดีเพื่อนๆ ทีนี้พอไฟเขียวของเขาสตาร์ทอ่ะ มันก็ขับไปเลยป้าเซมก็เปิดไฟเลี้ยวขวาป้าเซมก็ไปจอดเปิด นึกในใจ หนูจะไม่ทำผิดอีกแล้วค่ะขอโทษค่ะ แล้วกลับมาบ้านนะ ไม่เล่าลุงเนี่ยเพิ่งมาเล่าเนี่ยเพื่อนๆมันเหมือนเป็นอุทาหรณ์นะเพื่อนๆนะขับรถขับลาใช้รถใช้ถนนก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะต้องมีสติอย่าประมาทแล้วก็อย่าขับกระชั้นชิด อย่าใจร้อน บางทีเราใจร้อนมากเราอาจจะไม่ถึงบ้านนะเพื่อนๆนะ คนที่บ้านก็จะรอเราอยู่นะ บางทีป้าเซมก็ คือจะเป็นแนวขับไวกันทั้งคู่เพื่อนๆจริงไม่ดีหรอก แม่ทุกคนพี่ๆอะไรเงี้ยเขาก็ห่วงนะน้องๆอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนเราซึมซับมาจากลุงอะลุงเป็นคนขับไวอะเพื่อนๆป้าเซมก็จะเป็นสายซิ่งตามแก <laughs> แล้วพอมาถึงบ้านอะ ป้าเซมก็ไลน์ไปบอกลูกชายอะว่าแม่ถึงบ้านแล้วนะอะไรเงี้ย ลูกยังไลน์มาเลยว่าโหทำไมถึงไวจังอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆนะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะ ขับรถอย่าประมาทนะมันอาจจะพลาดถึงชีวิตได้นะเพื่อนนะโอเคค่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ